นายอนุกูล ปีดแก้ว ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กล่าวภายหลังเป็นประธานพิธีเปิดงานสัปดาห์วันเด็กแห่งชาติ ภายใต้แนวคิดอนาคตเด็กอนาคตประเทศไทยว่า เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนกำหนดจัดกิจกรรมที่ปีนี้มุ่งจัดกิจกรรมรูปแบบใหม่ เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้แลกเปลี่ยน คิดวิเคราะห์ สอดคล้องกับสถานการณ์เด็กที่เปลี่ยนไป เพื่อให้เด็กรู้เท่าทันภัยอันตราย โดยเฉพาะภัยออนไลน์ เพื่อให้มีความพร้อมในศตวรรษที่ 21 เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ โดยมุ่งหวังว่ากิจกรรมวันเด็กครั้งนี้ เด็กที่เข้ามาเรียนรู้จะเป็นจุดเริ่มต้นของบุคคลคุณภาพต่อไป
ปีนี้เราจัดกิจกรรมให้เด็กได้เรียนรู้ได้แลกเปลี่ยนได้คิดวิเคราะห์สอดคล้องกับสถานการณ์เด็กที่เปลี่ยนไปรู้เท่าทันซึ่งมีทั้งสภาเด็กในภูมิภาคเข้ามาร่วมองค์กรนะครับที่ทำงานด้านเด็กต่างๆเข้ามาร่วมหน่วยงานที่สนับสนุนการพัฒนาคุณภาพคนซึ่งทีมงานก็เป็นอนาคตเด็กอนาคตประเทศไทยเราก็หวังว่าเด็กที่ได้เข้ามาเรียนรู้นั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้และเป็นคนคุณภาพต่อไปครับ
ขณะที่นายจตุพร โรจนพานิช อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนกล่าวว่า กรมกิจการเด็กและเยาวชนให้ความสำคัญในการทำงานในมิติเชิงป้องกัน ให้เด็กรู้เท่าทันภัยออนไลน์ที่จะเกิดขึ้น เพราะปัจจุบันเด็กเติบโตกับดิจิทัล เพราะฉะนั้นการใช้สื่อออนไลน์ในทางหนึ่งเป็นประโยชน์ แต่ขณะเดียวกันก็เป็นภัยกับเด็กซึ่งหากเด็กรายใดพลาดถูกหลอกลวง เมื่อรู้ตัวแล้วให้ตระหนักรู้ทุกเรื่องมีทางเลือกมีทางออก อย่าใช้วิธีการทำร้ายตนเอง ขอให้ติดต่อกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่พร้อมเคียงข้างเด็กและเยาวชน
ในเรื่องของภัยออนไลน์เนี่ยเราตระหนักดีนะคะ แล้วเราก็คิดว่าการที่เราจะต้องลุกขึ้นมาทำงานเชิงรุกในมิติเชิงป้องกันร่วมกันค่ะ นโยบายของท่านรัฐมนตรีกับท่านปลัดนะคะ ก็ให้ความสำคัญปีนี้ค่ะจะเป็นปีของการรณรงค์แล้วก็การสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่เด็ก เพื่อป้องกันภัยในรูปแบบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือไม่ออนไลน์นะคะ เราอยากจะให้องค์ความรู้ค่ะในเรื่องของ digital literacy เด็กและผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเด็กต้องมีความรู้เท่าทันและป้องกันไม่ให้เกิดภัยออนไลน์กับเด็กคนใดคนหนึ่งในประเทศค่ะ
นอกจากนี้ อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน ยังกล่าวอีกว่า ปีนี้จะเป็นปีของการรณรงค์สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กและผู้ปกครอง เพื่อป้องกันภัยในทุกรูปแบบ ขณะที่แนวโน้มสถิติเด็กถูกหลอกจากออนไลน์มีเพิ่มขึ้นในหลากหลายวิธี โดยช่วงอายุที่น่าเป็นห่วงอยู่ระหว่าง 8-18 ปี จึงขอแนะนำให้ผู้ปกครองตลอดจนเด็กและเยาวชน สังเกตพฤติกรรมมิจฉาชีพที่มักใช้กลอุบายหลอกล่อในรูปแบบต่างๆ ที่จะเข้ามาตีสนิทหรือมาในรูปแบบเป็นที่ปรึกษาเพื่อหลอกให้เคลิ้มและตายใจ มาริชโย รายงาน